รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ชาติของเรารักษาเอกราชอธิปไตยมาได้จนถึงทุกวันนี้ด้วยความสามัคคี คนไทยเราแต่ละคนรู้จักประโยชน์ส่วนรวมของชาติ รู้จักปฏิบัติหน้าที่ให้สอดคล้องและเกื้อกูลกัน ผลการปฏิบัติของเรานั้นจึงเกิดเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ ซึ่งสามารถกำจัดและป้องกันภัยต่างๆมิให้ทำอันตรายแก่เราได้ แม้จะมีศัตรูคิดร้ายบุกรุกคุกคามอย่างหนักหนาเพียงใด เราก็ยังไม่เพลี่ยงพล้ำ ขอให้ทุกคนสำนึกตระหนักว่าความสมัครสมานสามัคคีของเรานั้นเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่จะต้องรักษาไว้ให้ยั่งยืนอยู่ตลอดไป หากเรามีความประมาท เราแตกสามัคคีกันเมื่อใด เราก็จะเป็นอันตรายย่อยยับลงเมื่อนั้น ไม่มีใครอื่นที่ไหนจะช่วยเราได้นอกจากตัวเราเอง
ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองเชิญเที่ยวงานอุทยานสวรรค์อ่างทองหนองเจ็ดเส้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เยี่ยมชมความงามทัศนียภาพและไม้หายากพร้อมกิจกรรมต่างๆมากมาย ประชาชนข้าราชการเดินทางเข้าสมัครจิตอาสาเฉพาะกิจงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพรวมหกวันเกือบ หนึ่งพัน คน นึกว่าเจ้าของทิ้งภาพวงจรปิดจับภาพผู้ต้องสงสัยหยิบท่อ พี วี ซี ของร้านขายของชำโชคดีมีคนเห็นอ้างนึกว่าทิ้งแล้ว ติดตามทุกประเด็นข่าวได้ในข่าวพระค่ำท้องถิ่น เอ ซี ที วี News อ่างทอง สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับการรายงานข่าวท้องถิ่นประจำวันกับผมเฉลิมศักดิ์คุณปกครองมาติดตามกันที่ข่าวแรกกันครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองเชิญเที่ยวงานอุทยานสวรรค์อ่างทองหนองเจ็ดเส้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เยี่ยมชมความงามทัศนียภาพและพันไม้หายากพร้อมกิจกรรมต่างๆมากมาย วันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนายวีรวุฒิปุตระเสรณีผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองได้เผยถึงที่มาของโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริอุทยานสวรรค์อ่างทองหนองเจ็ดเส้นพร้อมเชิญชวนเที่ยวงานที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่จะถึงนี้ นายวีรวุฒิปุตระเสรณีผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองกล่าวว่าโครงการปรับปรุงพื้นที่แก้มลิงอ่างทองหนองเจ็ดเส้นอันเนื่องมาจากพระราชดำริได้จัดสร้างขึ้นเพื่อเป็นที่รองรับน้ำในช่วงฤดูฝนและช่วยเหลือเกษตรกรในช่วงฤดูแล้งเพื่อบรรเทาปัญหาอุทกภัยของประชาชนในพื้นที่ซึ่งต่อมาได้รับความเสื่อมโทรมเนื่องจากการขาดงบประมาณและการขาดการขาดการดูแลเมื่อตนได้รับตำแหน่งให้มาเป็นพ่อเมืองอ่างทองจึงได้ระดมทุกภาคส่วนมาร่วมกันปรับปรุงพื้นที่ดังกล่าวให้กลับมาสวยงามอีกครั้งโดยได้รับการสนับสนุนกำลังคนและวัสดุอุปกรณ์พันไม้จากทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชนเข้ามามีส่วนร่วมโดยจะแล้วเสร็จภายในสิ้นเดือนกันยายนนี้ซึ่งในวันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ สิบเจ็ด กันยายนนี้ได้จัดงานเปิดตัวและประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของพื้นที่แก้มลิงอ่างทองหนองเจ็ดเส้นภายใต้ชื่ออุทยานสวรรค์อ่างทองหนองเจ็ดเส้นและได้จะได้พบกับพันไม้มากมายนับแสนสายพันธุ์สมเด็จชัยโยองค์ใหญ่ที่สุดในโลกและกิจกรรมอื่นอีกมากมายให้ได้ถ่ายรูปสวยๆกันอย่างเต็มอิ่มที่บริเวณอุทยานสวรรค์อ่างทองหนองเจ็ดเส้นตำบลหัวไผ่และอำเภอสายทองจังหวัดอ่างทอง
จัดงานทีนี้ตรงนี้เราพยายามที่จะทำให้ดีแล้วก็จะเปิดตัวตรงนี้ว่าเรามีการปรับปรุงใหม่แล้วนะครับ ในช่วงนี้โชคดีว่าปี หกสิบ เพิ่มเติมเราได้งบประมาณมาทำในเรื่องของถนน กับทำในเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกให้ประชาชนอีก สี่สิบเก้า ล้าน เพราะฉะนั้นก็จะเป็นถนนเป็นเสาไฟถนนถ้า ยี่สิบห้า ล้าน และจะมีทางจักรยานด้วย ในระยะทาง ห้ากิโลหกร้อย เมตร
สมเด็จพระวรรณรัตน์กรรมการมหาเถรสมาคมมอบสิ่งของจตุปัจจัยให้กับพระสงฆ์ในจังหวัดอ่างทอง เมื่อวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ เวลา เก้านาฬิกาที่วัดจันทรังสีหมู่ที่ หก ตำบลหัวไผ่ อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง สมเด็จพระวรรณรัตน์กรรมการมหาเถรสมาคมและเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหาร ราชวรวิหาร มอบสิ่งของจตุปัจจัย ผ้าไตร และไข่ไก่ให้กับพระสงฆ์ในจังหวัดอ่างทองสำหรับการมอบสิ่งของจตุปัจจัยผ้าไตรและไข่ไก่ให้กับพระสงฆ์ในจังหวัดอ่างทองในครั้งนี้เนื่องในวาระครบรอบ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปีแห่งการมรณภาพของสมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสี จังหวัดอ่างทองจึงร่วมกับวัดจันทรังสีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมอบสิ่งของจตุปัจจัยผ้าไตรและไข่ไก่เพื่อรำลึกหนึ่งร้อยสี่สิบห้าปีสมเด็จพุทธาจารย์โต โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการรำลึกถึงพระเดชพระคุณของท่านและเพื่อเป็นการจัดงานบุญถวายเป็นกุศลซึ่งในงานจะมีกิจกรรมต่างๆอาทิพิธีเจริญพระพุทธมนต์บำเพ็ญกุศลการออกโรงทานและมอบสิ่งของจตุปัจจัยผ้าไตรและไข่ไก่ให้กับพระสงฆ์ในจังหวัดอ่างทองอีกด้วย
เททองหล่อหลวงพ่อพุทธโสธรด้วยสร้างหลวงพ่อโสธร บริเวณสร้างวิหารนั้น นะครับทางเจ้าของที่
ประชาชนข้าราชการเดินทางเข้าสมัครจิตอาสาเฉพาะกิจงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพรวมหกวันเกือบ หนึ่งพัน คน เมื่อวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ บรรยากาศการรับสมัครจิตอาสาเฉพาะกิจงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบริเวณชั้นสองที่ว่าการอำเภอเมืองอ่างทองจังหวัดอ่างทองมีประชาชนและข้าราชการเดินทางมาลงทะเบียนจิตอาสาเฉพาะกิจอย่างต่อเนื่องซึ่งจังหวัดอ่างทองเปิดให้ลงทะเบียนปฏิบัติภารกิจจิตอาสาทั้งหมดแปดประเภททั้งเจ็ดอำเภอ สำหรับจิตอาสาเฉพาะกิจผู้สมัครสามารถเลือกประเภทของงานได้ตามความสามารถและความสมัครใจในงานแปดประเภทได้แก่งานดอกไม้จันทร์งานประชาสัมพันธ์งานโยธางานขนส่งเพื่อความปลอดภัยของประชาชนงานบริการประชาชนงานแพทย์งานรักษาความปลอดภัยและงานจราจรประชาชนทุกคนสามารถไปสมัครได้โดยนำบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงไปสมัครที่ได้ที่บริเวณที่ว่าการอำเภอทั้งเจ็ดอำเภอของจังหวัดอ่างทองเปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนไปจนถึงวันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาไม่เว้นวันหยุดราชการโดยผู้สมัครเป็นจิตอาสาเฉพาะกิจจะได้รับบัตรประชาชนจิตอาสาสีฟ้าและบัตรจิตอาสางานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพซึ่งแบ่งสีตามประเภทของงานและจะได้รับพระราชทานหมวกแก๊ปผ้าพันคอเสื้อโปโลสีดำและปลอกแขนในส่วนของอำเภอเมืองอ่างทองมีผู้สมัครแล้วจำนวนหนึ่งร้อยสิบแปดคนภาพรวมทั้งเจ็ดอำเภอของจังหวัดอ่างทองมีจิตอาสามาสมัครแล้วกว่า หนึ่งพัน คน นึกว่าเจ้าของทิ้งภาพวงจรปิดจับภาพผู้ต้องสงสัยได้หยิบท่อ พี วี ซี ของร้านขายของชำไปโชคดีที่มีคนเห็นอ้างนึกว่าทิ้งแล้ว เมื่อวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปพบกับนางสุภัตตากล่อมอารมณ์อายุ สี่สิบ ปีเจ้าของเพจสุภัตตากล่อมอารมณ์ที่มีการลงโพสต์เตือนภัยในโลกออนไลน์หลังประสบเหตุพบผู้ต้องสงสัยเป็นชายวัยกลางคนได้สวมหมวกกันน็อกสวมเสื้อแขนยาวสีฟ้า กางเกงขายาวสีน้ำเงินสวมรองเท้าผ้าใบสีดำได้ขับขี่รถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีแดงหมายเลขทะเบียนหนึ่งหนึ่งหนึ่งอ่างทองอักษรหน้าเห็นไม่ชัดมีพฤติกรรมคล้ายๆกับหัวขโมยได้หยิบท่อ พี วี ซี ซึ่งได้วางไว้บริเวณหน้าร้านโชคดีที่มีคนผ่านมาเห็นและตะโกนถามโดยผู้ต้องสงสัยตกใจรีบนำท่อไปวางไว้ที่เดิมและอ้างว่าคิดว่าเขาทิ้งซึ่งกล้องวงจรปิดสามารถบันทึกภาพไว้ได้ ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีโดยในวันนั้นร้านปิดและจะสังเกตได้ว่าผู้ต้องสงสัยจงใจจอดรถดูลาดเราพอประสบโอกาสเมื่อไม่มีคนผ่านไปมาจึงลงมือโดยนำท่อ พี วี ซี ขึ้นรถพร้อมแล้วแต่โชคดีที่มีคนมาเห็นพอดีเลยรีบเอาท่อ พี วี ซี ไปเก็บตนจึงอยากฝากเตือนให้พี่น้องประชาชนเพราะขนาดกลางวันแสกๆยังกล้าลงมือ
แล้วน้าพี่ก็เลยเขาให้มีกล้องเนี่ยมึงเห็นไหมอะไรเงี้ยก็ถามก็ก็บอกมันไปอ่ะบอกไปปุ๊บเขาก็เลยบอกว่าก็ยกมือไหว้น้าบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมึงโดนจับแน่ ก็
งูทางมะพร้าวความยาวกว่า หนึ่งจุดห้า เมตรเลื้อยเข้าไปซ่อนตัวอยู่ในห้องครัวของเจ้าของบ้านซึ่งเจ้าของบ้านรีบแจ้งกู้ภัยช่วยจับด่วน เมื่อเวลา สิบนาฬิกาของวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ เจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยอ่างทองได้รับแจ้งจากนางกิตติมาสุขเจริญนุกูลอยู่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบเอ็ดทับห้าสิบสี่ หมู่ที่ แปด ตำบลโพสะ อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองให้ออกมาช่วยจับงูที่เลื้อยเข้ามาอยู่ภายในบ้านด่วนโดยงูที่ได้ซ่อนตัวอยู่ภายในห้องครัวเมื่อเจ้าหน้าที่ไปถึงใช้เวลาไม่นานก็สามารถใช้อุปกรณ์จับงูที่เตรียมมาจับงูได้ดังกล่าวซึ่งพบว่าเป็นงูทางมะพร้าวมีความยาวประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรจึงได้นำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติผู้สื่อข่าวสอบถามนางกิติมาเจ้าของบ้านทราบว่าบ้านของตนเองมีงูเข้าเป็นประจำเนื่องจากข้างบ้านเป็นป่ารกโชคดีที่เห็นก่อนจึงได้แจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาช่วยจับเนื่องจากเกรงว่างูจะมีพิษที่จะทำให้เกิดอันตรายกับคนที่อาศัยอยู่ภายในบ้าน
ได้ไหม
เจอแล้วเจองูแล้วโอ้ยได้แล้วโอ้ยขาสั่นหนี
ไป ทางมะพร้าวครับไว
เออเออ ก็อย่าจะโหขนาดนี้ก็กลัวเหมือนกันนะ
ครับคุณผู้ชมมาติดตามราคาเนื้อสัตว์และผักตลาดเกษตรสุวพันธ์ประจำวันนี้กันครับหมูเนื้อแดงราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทไก่บ้านราคากิโลกรัมละแปดสิบบาทปลานิลกิโลกรัมละสี่สิบห้าบาท ไข่ไก่เบอร์ศูนย์แผงละเก้าสิบบาทเบอร์หนึ่งแผงละแปดสิบบาทส่วนราคาขายส่งผักนะครับผักคะน้าต้นราคากิโลกรัมละยี่สิบสองบาทแตงกวากิโลกรัมละสิบสามบาทผักชีกิโลกรัมละหกสิบห้าบาทมะนาวเบอร์กลางหนึ่งร้อยผลต่อหนึ่งร้อยยี่สิบบาท คุณผู้ชมครับพบกับสิ่งที่น่าสนใจสักครู่แล้วกลับมาพบกับเก็บข่าวมาเล่าเรื่องกับคุณอนันต์เอี้ยวสุวรรณครับ
ไฮอินเทอร์เน็ต ให้บริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ด้วยระบบไฟเบอร์ออปติก เอฟ ที ที เอ็กซ์ ความเร็วสูงสุด สองพันห้าร้อย เมกะบิต ให้คุณสะดวกสบายมากขึ้น สนุกกับความบันเทิงและสาระความรู้ เพลิดเพลินกับการเลือกซื้อสินค้าออนไลน์ สนใจติดต่อศูนย์บริการไฮอินเทอร์เน็ตทุกสาขาใกล้บ้านท่านได้แล้ววันนี้ ทุกถิ่นทั่วไทยไฮอินเทอร์เน็ตไปถึง ไฮคือผู้นำคุณภาพของคนมีระดับ นึกถึงคุณภาพ นึกถึงไฮ
ออกไปด้วยกันไหม ออกไปเที่ยวกันไหม เที่ยวบ้านเรานี้ก็สุขใจไม่แพ้ใคร ออกไปด้วยกันไหม ออกไปกับฉันไหม ไปหรือเปล่า ออกไปเที่ยวกันเท่ๆแบบไทย
การท่องเที่ยววิถีไทย คุณทำได้แค่ปลายนิ้ว แต่ถ้าจะสัมผัสวิถีไทย คุณต้องใช้ทั้งหัวใจ
ออกไปด้วยกันไหม ออกไปเที่ยวกันไหม เที่ยวบ้านเรานี้ก็สุขใจไม่แพ้ใคร ออกไปด้วยกันไหม ออกไปกับฉันไหม ไปหรือเปล่า ออกไปเที่ยวกันเท่ๆแบบไทย
การท่องเที่ยววิถีไทย คุณทำได้แค่ปลายนิ้ว แต่ถ้าจะสัมผัสวิถีไทย คุณต้องใช้ทั้งหัวใจ
ออกไปด้วยกันไหม ออกไปเที่ยวกันไหม เที่ยวบ้านเรานี้ก็สุขใจไม่แพ้ใคร ออกไปด้วยกันไหม ออกไปกับฉันไหม ไปหรือเปล่า ออกไปเที่ยวกันเท่ๆแบบไทย
การท่องเที่ยววิถีไทย คุณทำได้แค่ปลายนิ้ว แต่ถ้าจะสัมผัสวิถีไทย คุณต้องใช้ทั้งหัวใจ
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับเก็บข่าวมาเล่าเรื่องกับผมอนันต์เอี้ยวสุวรรณกันครับ เก็บข่าวมาเล่าเรื่องข่าวแรกในวันนี้นะครับไปกันที่นี่ครับศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์กรุงเทพมหานครโซนพลาซ่า โดยจังหวัดอ่างทองนะครับได้มีการจัดงานมหกรรมครัวสุขภาพเพื่อมหานคร ครั้งที่สามระหว่างวันที่สิบถึงสิบสามสิงหาคมที่ผ่านมาซึ่งภายในงานก็มีการจำหน่ายสินค้าอาหารปลอดภัย
วิสาหกิจเพื่อสังคมนะครับของ
อาหารเพื่อสุขภาพ
ในจังหวัดอ่างทองไปกับ
พืชผักปลอดสารพิษ
ท่านผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนที่
ผลิตภัณฑ์สมุนไพรและสินค้าอื่นๆอีกมากมาย
ก็ ให้
โดยมีนายวีรวุฒิปุตระเสนีผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองเป็นประธานเปิดงานครับ
ลพบุรีรับเรื่องปศุสัตว์ สำหรับอ่างทองเก่งเรื่องปลูกผักผลไม้จัดการแสดงแล้วก็มา
ไฮไลท์ของงานนี้อยู่ตรงที่นี่ครับ
จำหน่ายสินค้าที่มา
เมื่อท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองลงทุนสวมชุดแปลงร่างเป็นพ่อครัวมืออาชีพบรรเลงปรุงอาหารเมนูเพื่อสุขภาพดูสิครับฝีมือจะขนาดไหน
เค็มๆเปรี้ยวๆโอ้ใช้น้ำผึ้ง ช่วย ตั้งราคายำจานนี้เลยนะฮะ
จะมีประ
วนกลับไม่ได้ฮะ
วนกลับไม่ได้นะครับ
เดี๋ยวย้อนสอนตำรวจจับนะ
เดี๋ยวย้อนสอนตำรวจจับครับท่านครับขอบพระคุณครับ
เมื่อเสร็จแล้วก็ถึงคิวแจกให้กับแขกที่มาร่วมงานได้ชิมกัน แม่ไม่ต้องบอกก็คงจะเดาออกนะครับว่ารสชาติจะอร่อยขนาดไหนดูครับแต่ละท่านกินกันอย่างน่าอร่อยเล่นเอาน้ำลายหกไปตามๆกัน
ปลอดภัยครับไร้สารพิษนะครับไม่มีสารพิษนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในกลุ่มภาคล้อที่อยู่ในมหานครใหญ่ๆหรือกรุงเทพมหานครปริมณฑลให้ได้รับทานอาหารที่
รสชาติเป็นไงครับ
เป็นอาหารที่ดีนะครับแล้วก็ปลอด
ตรงนี้นะคะ แล้วก็ชิมฝีมือท่านผู้ว่าได้รวม
เก็บข่าวมาเล่าเรื่องข่าวต่อมานะครับไปกันที่สนามกีฬาโรงเรียนวัดละมุดตำบลชัยโยอำเภอชัยโยจังหวัดอ่างทองกันครับ โดยได้มีการจัดงานการแข่งขันกีฬานักเรียนระดับประถมในกลุ่มโรงเรียนเกตชัยโยมีขบวนพาเหรดของนักเรียนจากโรงเรียนต่างๆซึ่งเป็นไปอย่างสวยงามตั้งแต่คนถือป้ายโรงเรียนไล่ไปจนถึงภายในขบวนแต่ที่เป็นที่สะดุดตาของผู้สื่อข่าวคือขบวนนักเรียนสวมใส่ชุดขยะรีไซเคิลของนักเรียนโรงเรียนวัดวงภาสนาราม ซึ่งตั้งแต่สีผมที่หลากหลายตลอดไปจนถึงชุดนะครับที่สวมใส่มองไกลๆนึกว่าสาวน้อยสุดแสนน่ารักเดินมาแต่เมื่อมาถึงใกล้ๆปรากฏว่าทั้งหมดนะครับกลายเป็นหนุ่มน้อยดูสิครับแม่เล่นกล้องเล่นหูเล่นตาไปตามๆกัน ไม่เพียงแค่ขบวนขยะรีไซเคิลยังมีขบวนยอดฮิตที่ขาดไม่ได้คือขบวนเหล่าโปเกมอนในเกมยอดฮิตซึ่งหนูน้อยจากโรงเรียนวัดเยื้องคงคารามเดินสวมหน้ากากเหล่าบรรดาตัวโปเกมอนต่างๆสร้างความชอบใจให้กับนักเรียนโรงเรียนอื่นเป็นอย่างมาก เริ่มการแข่งขันรายการแรกมาด้วยการวิ่งม้าก้านกล้วยต่อด้วยเดินกะลาสร้างความสนุกสนานให้ทั้งกองเชียร์และครูอาจารย์ที่ต้องเหนื่อยกับการไล่จับนักเรียนอย่างเมามัน
ไปไปไปแล้ว เอาไม่เป็นไร
แม่เล่นเอาเหนื่อยกันตามๆกันนะครับ คุณผู้ชมพบกับเก็บข่าวมาเล่าเรื่องได้ใหม่นะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์และสำหรับวันนี้ผมอนันต์เอี้ยวสุวรรณต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
บริษัทอ่างทองเคเบิลเน็ตมีโปรให้ท่านผู้ชมได้เลือกสรรดีๆนะครับ โปรโมชั่นพิเศษแลกเงินคืนซื้อเราเตอร์ราคา สองพัน บาทเปลี่ยนเงินค่าเราเตอร์ที่ชำระแล้วเป็นค่าบริการรายเดือนนะครับสนใจสมัครได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม ห้า หก หนึ่ง สาม เก้า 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 ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ สอง ครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวย้อนหลังได้ในเวลา เก้านาฬิกา สิบสี่นาฬิกา ข่าวภาคค่ำเวลา สิบเก้านาฬิกาเที่ยงคืนและตีสี่และติดตามได้อีกช่องทางที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอ ซี ที วี นิวส์ หรือที่ YouTube Angthong Channel สำหรับการรายงานข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้ผมเฉลิมศักดิ์บุญประคองและทีมข่าว เอ ซี ที วี News ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
ออกไปด้วยกันไหม ออกไปเที่ยวกันไหม เที่ยวบ้านเรานี้ก็สุขใจไม่แพ้ใคร ออกไปด้วยกันไหม ออกไปกับฉันไหม ไปหรือเปล่า ออกไปเที่ยวกันเท่ๆแบบไทย
การท่องเที่ยววิถีไทย คุณทำได้แค่ปลายนิ้ว แต่ถ้าจะสัมผัสวิถีไทย คุณต้องใช้ทั้งหัวใจ
วันอาทิตย์ที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ ณ ตลาดย้อนยุคบ้านละจัน ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ได้มาเที่ยวในงานเทศกาลอาหารนานาชาติ สำหรับในงานนี้ก็จะมีอาหารที่หลากหลาย รวมทั้งการแสดงศิลปะวัฒนธรรม อันดีงามของย้อนยุคนะครับ ตลาดย้อนยุคบ้านละจัน และรวมทั้งการถ่ายทอดศิลปะในเรื่องของการปรุงอาหารด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นในงานนี้เนี่ยจะมีศิลปินในการที่จะมาร่วมแสดงด้วย เป็นการโชว์พิเศษจากตุ๊กกี้นะครับ แล้วก็ยังมีศิลปินเพกลาว แล้วก็รวมทั้งสงกรานต์มาแสดงในงานนี้ เพราะฉะนั้นก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับ ได้มาเที่ยวในงานนี้ มาชิมช็อปแล้วก็แชะนะครับ ในการที่จะสร้างความประทับใจให้เกิดขึ้นในการที่ท่านมาร่วมในกิจกรรมงานเทศกาลอาหารนานาชาติ อย่าลืมอย่าพลาดนะครับ วันอาทิตย์ที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อย หกสิบ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไป ณ ตลาดย้อนยุคบ้านระจันวัดโพเก้าต้น อำเภอค่ายบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรีครับ
วันอาทิตย์ที่ สิบ กันยายนนี้ ขอเชิญทุกท่านมาท่องเที่ยววิถีไทย สไตล์ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาป่าสัก ชิมอาหารพื้นถิ่นสไตล์ฟิวชั่นนานาชาติ ชมการแสดงที่จะพาคุณไปสัมผัสถึงความเป็นไทย พลาดไม่ได้กับโชว์ชุดพิเศษจากตุกกี้ คอนเสิร์ตจากวงเพลกราว และคอนเสิร์ตจากสงกรานต์พบกัน ที่ตลาดไทยย้อนยุคบ้านระจัน เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป
ออกไปด้วยกันไหม ออกไปเที่ยวกันไหม ออกไปด้วยกันไหม ออกไปเที่ยวกันไหม เที่ยวบ้านเรานี้ก็สุขใจไม่แพ้ใคร ออกไปด้วยกันไหม ออกไปกับฉันไหม ไปหรือเปล่า ออกไปเที่ยวกันเท่ๆแบบไทย
การท่องเที่ยววิถีไทย คุณทำได้แค่ปลายนิ้ว แต่ถ้าจะสัมผัสวิถีไทย คุณต้องใช้ทั้งหัวใจ